ยอดแกงแหล่งสมบัติ ราชภัฏโออา อ่างมโนรากลางดง ลอยกระทงหนองคอนเตรียม ดินดีเยี่ยมหนองดินจี่ ผ้ามัดหมี่หนองบัวใน ห้วยหนองใหญ่แหล่งประมง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน ตั้งอยู่ที่บ้านนามนหมู่ที่ 11 ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน มีบุคลากรปฏิบัติหน้าที่จำนวน 20 คน ปัจจุบันมีนายประชาคมภูแล่นคู่ ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน แบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบออกเป็น 5 ตำบล ได้แก่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลนามน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลยอดแกง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลสงเปลือย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลหนองบัว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลหลักเหลี่ยม งานการศึกษาขั้นพื้นฐานในระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ นำโดยนายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน พร้อมด้วยคณะนิเทศ ประกอบด้วยข้าราชการครูและครูอาสาสมัคร ดำเนินการนิเทศและตรวจเยี่ยม กิจกรรม ประถมนิเทศนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลทั้ง 5 แห่ง ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลทั้ง 5 แห่ง โดยนายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน เป็นประธานการนิเทศและตรวจเยี่ยม การจัดกิจกรรมภายใต้มาตรการป้องกันโรคระบาดโควิด-19 งานภาคีเครือข่ายในวันพุธที่ 3 พฤษภาคม 2566 บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน เข้าร่วมโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวันฉัตรมงคล โดยมีนายปิยพงษ์สมโคตร ตำแหน่งปลัดอาวุโสอำเภอนามน เป็นประธานในพิธี ณ หนองตับเต่า หมู่ที่ 11 ตำบลยอดแกง อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ วันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม 2566 นายประชาคมภูแล่นคู่ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน และบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน เข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลองวาระครบ 100 ปี วันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒน์ กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ โดยมีพิธีทำบุญตักบาตรและวางพานพุ่ม โดยนางสาวอ้อมอารียี่วาสี นายอำเภอนามนเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ วันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคม 2566 นายประชาคมภูแล่นคู่ มอบหมายให้ตัวแทนคณะครู วิทยากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน เข้าร่วมเป็นวิทยากร โครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดกาฬสินธุ์รุ่นที่ 4 ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ หอประชุมอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายในวันอังคารที่ 2 พฤษภาคม 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน นำโดยนายประชาคมภูแล่นคู่ พร้อมด้วยนายจิรเดชกล้าขยันครูชำนาญการ และนายธีรพลละวิวันครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการดำเนินงานตามตัวชี้วัดการประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน วันพุธที่ 3 พฤษภาคม 2566 นายจิรเดชกล้าขยันครูชำนาญการร่วมเป็นเกียรติในการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษของนางวชิราภรณ์สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสมเด็จณห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ในระหว่างวันที่ 10 และวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 นายประชาคมภูแล่นคู่พร้อมด้วยนางสาวกุมาริกาเครือวันครูคศ1และตัวแทนคณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามนเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานด้านการเงินบัญชีและพัสดุทรัพย์สินของบุคลากรสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ โรงแรมริมปาวอำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 10 ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 นายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน มอบหมายให้นางทิพากรวิชาสวัสดิ์และนายกิตินันท์หรันรัตน์ ครูผู้สอนคนพิการเข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาครู เพื่อเพิ่มศักยภาพในการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยนางณัฐกฤตา พึ่งสุข ตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายพิเศษเป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงแรมเจริญธานี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น งานนโยบายเร่งด่วน วันจันทร์ที่ 1 พฤษภาคม 2566 นายประชาคมภูแล่นคู่ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน พร้อมด้วยคณะครูดำเนินการประชุมประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เกี่ยวกับนโยบายเร่งด่วน แนวทางการปฏิบัติงาน และปรึกษาหารือในสิ่งที่จะดำเนินงานให้เกิดคุณภาพณห้องประชุม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน วันพุธที่ 3 พฤษภาคม 2566 บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำหลักการของกฎหมายลำดับรอง พรบส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting และรับชมผ่าน Facebook Live ของ ETV Channel ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน วันพฤหัสที่ 18 พฤษภาคม 2566 นายประชาคมภูแล่นคู่ พร้อมด้วยคณะครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน รับชมการถ่ายทอดสดพิธีส่งมอบกิจการทรัพย์สินจากสำนักงานกศน.สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ผ่านการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ETV Channel ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน วันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคม 2566 นายประชาคมภูแล่นคู่ มอบหมายให้นางสาวสุภัตราชาวเหนือ เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการบ่มเพาะนักวิจัย และการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรแกนนำรุ่นที่ 2 ภายใต้โครงการส่งเสริมเวทีและประชาคมเพื่อการจัดทำรูปแบบ และการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ณ หอประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ชั้น 2 ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ภารกิจผู้บริหาร ในวันพุธที่ 3 พฤษภาคม 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน นำโดยนายประชาคมภูแล่นคู่ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ 6 สัปดาห์ประชาธิปไตย รณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา และข้าราชการครู ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมทศพร โรงแรมริมปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนามน ขอจบการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2566 แต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ